เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเพิ่นนอน บู๊ย นอนอยู่ใต้ขาเฮาอย่างดี เพิ่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เอ้ย ถ่ายเลยลูก คันถ่ายให้เพิ่นแหน่น่ะ เพิ่นสิจ่มเลย โอเคลูก นอน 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 เออ นอนซะลูก ขอถ่ายนิดเดียวนึง ขอถ่าย ขอถ่ายแหน่ ได้บ่ เออ เออ ขอถ่ายแหน่ นอนหั่น นอน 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 บ่ยอมให้ถ่ายเด้เพิ่น นั่น ว่าแล้วเพิ่นบ่ยอมให้ถ่าย บ่ยอมให้ถ่ายอีหลีเด้ ฮักอยู่เด้นี่ เออ ขอถ่ายแหน่ลูก เออ นั่น ว่าแล้วต้องสวบ เป็นอะไรลูก ฮะ เป็นอะไรมากไปมะ ฮะ เออ เป็นอะไรมากไป ฮะ ทำไมโหดร้าย ทำไมโมโหร้ายลูก ก็แค่ถ่ายนิดเดียวเอง ถ่ายนิดเดียวเองได้ปะ ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ล่ะลูก ฮะ ทำไมบ่นเก่งจังเนี่ย เนี่ย มันสวบเอาเบิ่ง เบิ่ง เอ๊ะ นั่น ว่าแล้วต้องสวบ อะไร เอ๊ะ เป็นอะไรมากไหม เอ๊ะ นั่น เป็นอะไรมากไหม เป็นอะไรมากไหมลูก เออ มันเจ็บอยู่นะ อ้อ เจ็บ เจ็บ